สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีเด้อจ้ะ เว้าเสียงดังบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ย้านคนในบ้านตื่นเนาะจ้ะ มื้อนี้น้องตูนกะจะมาเปรียบเทียบการจดทะเบียนสมรสกับเฮ็ด MOU เนาะจ้ะ ว่าตัวใดจะเสียอย่างได้อย่างเนาะจ้ะเนาะ อย่างเช่น การจดทะเบียนสมรสเนาะจ้ะ กะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนาะจ้ะ อยู่ทางนี้ อยู่กับแฟนเนาะจ้ะเนาะ อยู่กับลูกจั่งซี้เนาะจ้ะ ส่วนผู้หญิงทั้งหลายเนาะ ร้อยทั้งร้อยเนาะจ้ะ กะอยากจดทะเบียนสมรสกับสามีถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ้ะเนาะ แต่บางคนบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะว่า การจดทะเบียนสมรสจะคิดแต่ว่าอยากจด อยากอยู่แบบว่าบ่ต้องต่อพาสปอร์ตเนาะจ้ะเนาะ จะได้วีซ่า จะได้ MOU เนาะจ้ะ แบบนี้ แต่เฮาเสียสิทธิ์หยังแหน่เนาะจ้ะ การจดทะเบียนสมรสก็คือสิเสียสิทธิ์ หนึ่ง เฮาบ่ได้รักษาฟรีเนาะจ้ะ สิทธิ์ที่เฮาบ่ได้เลย ทางโรงบาล หรือว่าคุณหมอเนาะจ้ะ เพิ่นจะบ่ขายใบประกันสุขภาพให้เฮาเนาะจ้ะเนาะ ที่เฮาเฮ็ดจดทะเบียนสมรส เพิ่นจะบ่ขายให้ ให้เฮาไปเฮ็ดประกันสุขภาพฟรีนี่ เพิ่นบ่ขายให้เนาะจ้ะเนาะ สอง จดทะเบียนสมรสไปเปิดบัญชีธนาคาร เฮาสิได้ทุกธนาคารบ่ บ่ได้เนาะจ้ะ ได้เป็นบางธนาคาร หรือบางธนาคาร บางหม่อง บางที่ก็บ่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ก็เปิดบ่ได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้องทำความเข้าใจกันเนาะจ้ะ แล้วอย่างเช่น บางคนจดทะเบียนสมรสมา อยากได้คือกันทุกอย่างก็บ่ได้เนาะจ้ะ อย่างเช่น คือน้องตูนจด น้องตูนได้ทะเบียนบ้าน ได้บัตรประชาชน บางคนจดมา 9 ปี 10 ปี ได้แค่ทะเบียนสมรส แต่ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ละหม่องแต่ละที่บ่คือกัน อันนี้กะหนึ่ง ขึ้นอยู่กับการที่เฮาไปจดทะเบียนสมรสแล้วเฮาบ่ได้ศึกษาข้อมูล สอง อาจจะศึกษาข้อมูลอยู่ อาจจะบ่ครบถ้วนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาม คือว่าขึ้นอยู่กับอำเภอ บางอำเภอเพิ่นกะแนะนำเฮาเนาะจ้ะเนาะ บางอำเภอเพิ่นกะบ่ได้แนะนำเฮาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพิ่นบ่แนะนำ ถ้าเฮาหาข้อมูลได้ เฮากะสอบถามเพิ่น เพิ่นกะเฮ็ดให้เนาะจ้า แล้วเทื่อสิทธิ์ที่เฮาบ่ได้กะในการจดทะเบียนสมรสนะจ๊ะเนาะ เบิดหลายอีกต่างหากเนาะจ้ะเนาะ หลักแสน แต่สิ่งเฮาได้กลับคืนมา และวีซ่าเนาะจ้ะ ต่อรายปี ต่อปีละ 1,900 รายงานตัวเนาะจ้ะเนาะ ทุก 3 เดือนเนาะจ้ะเนาะ 90 วันเนาะจ้ะ แต่ MOU เนาะจ้ะ เฮาเฮ็ด 3 ปีคือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ 3 ปีต่อเทื่อหนึ่ง สิเบิดงบประมาณอยู่ประมาณ 17,000 หา 18,000 เนาะจ้ะเนาะ รวมทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้า สำหรับคนที่อยู่กับนายหน้า นายหน้าก็จะหักเอาเงินเนาะจ้ะเนาะ หักเงินเดือนเนาะจ้ะ ทีละน้อยเนาะ แต่ MOU เนาะจ้ะ สิ่งที่เฮาได้เนาะจ้ะ หนึ่ง บัตรประกันสุขภาพรักษาฟรีเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิเจ็บไข้ได้ป่วยสิเป็นหยัง รักษาฟรีทุกอย่างเนาะจ้ะ สอง เปิดธนาคารเนาะจ้ะเนาะ ไปเปิดบัญชีเป็นของตัวเอง จะครอบครองเป็นของเฮาเองเนาะจ้ะเนาะ เป็นชื่อเฮาเองแบบนี้จ้ะพี่น้อง ได้ทุกธนาคารเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่มีข้อยกเว้นเนาะจ้ะ เพราะว่าอันนี้คือว่าเฮามาโดยที่มาตามแรงงานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เข้าใจ เพราะว่าเฮามาแบบว่าเป็นแรงงานอยู่ฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะ เป็นวีซ่าเนาะจ้ะ แรงงานฝั่งไทย ฝั่งลาวมาไทยเนาะจ้ะ แต่สำหรับที่จดทะเบียนนี่กะ ผู้หญิงเฮาร้อยทั้งร้อยเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนอยากจดทะเบียน แต่ทุกคนนั้นคิดบ่ถึง คือน้องตูนนี่เจอมากับตัวเองเนาะจ้ะเนาะ ถ้าว่าย้อนหลังไปได้อยากจดบ่ น้องตูนสิเลือกบ่จดเนาะจ้ะ มีค่าส่ำกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คือเฮาจดมาเนี่ยบ่ได้หยังเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้สิทธิ์หยังสักอย่างเลยจ้ะ ประกันสุขภาพก็ไปซื้อเอาปีหนึ่ง 2,700 ปีต่อปีจ้ะ บ่แม่นว่าจดทะเบียนมาแล้วเฮาสิได้ประกันสุขภาพฟรี รักษาฟรีอิหยังทุกอย่าง บ่มีหยังสักอย่าง จะไปเปิดบัญชีธนาคารก็เปิดบ่ได้ เขาบอกว่าต้องจดทะเบียน ไปจด เปิดบ่ได้พี่น้องจ๋า ก็คือเก่าเนาะจ้ะ เขาก็ถามหาว่าเฮาได้เฮ็ดงานอยู่พี้บ่เนาะจ้ะ น้องตูนก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องที่ยังบ่ทันจดทะเบียนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปจดทะเบียนก็อยากให้คิดเบิ่งก่อนจ้ะว่า พอจดบ่ มาฟังน้องตูนเว้าเนาะจ้ะเนาะว่า สิ่งที่เฮาจดมาเฮาได้หยังแหน่ รักษา เฮามีลูกนำกันเฮาก็จ่ายเต็มคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้รักษาฟรีหยังเลยเด้อจ้า ข้อนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ไปศึกษาดีๆ เนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่เฮาจะจดทะเบียนสมรส แต่ทุกคนอยากจดเข้าใจเนาะจ้ะ ถามว่ารายงานตัวฟรีบ่ ฟรีทุก 3 เดือนเด้อจ้ะ แต่สิ่งที่เฮาเสียไปก็หลายอย่างคือกันเนาะจ้ะเนาะ อย่างเช่น คือน้องตูนบอกไปเนาะจ้ะเนาะ แนะนำไป ที่เฮาบ่ได้ เฮาบ่มีสิทธิ์ เฮาก็สิมีสิทธิ์อีกแบบหนึ่งในการจดทะเบียนสมรสเนาะจ้ะ น้องตูนจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย